สวัสดีครับทุกคนครับ พบกับผมเช่นเคยครับ M2CAR AUTO CAR ครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่ ดี ยี่สิบเอ็ด บอลยูคานะครับ วันนี้ผมจะออกมาพูดเรื่อง การใช้ ล้อแม็กและขนาดยางนะครับครับแม็กสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบเนี่ยครับที่เราใช้ใช้อยู่ณปัจจุบันเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียยังไงครับผมต้องพูดเกริ่นๆเบื้องต้นไว้เลยก็คือการเปลี่ยนล้อแม็ก ทำให้มันมีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ ซึ่งเราก็ต้องใช้ ยางที่มีขนาดหน้ากว้างขึ้นนะครับก็จะช่วยในเรื่องของ การเกาะถนนได้ดียิ่งขึ้นนะครับแต่มันก็เรื่องจริงมันก็มีความจริงอยู่ครับแต่ไม่ได้เป็นทุกกรณีนะครับเนื่องจาก ต้องพิจารณาในเรื่องของแรงม้านะครับและขนาดล้อแม็ก ที่คุณเลือกด้วยนะครับเพราะว่า ถ้าผิวสัมผัสของหน้ายางกับพื้นถนนมีมากขึ้นนะครับอีกทั้งกำลังส่งแล้วก็เครื่องยนต์ที่มาจากรถของคุณเนี่ยนั้นมีกำลังไม่มากพอนะครับ อันนี้ก็จะเกิดอาการพวงมาลัยรถอ่ะมันจะหนักนะครับ ขับขี่ไม่ค่อยคล่องตัวเท่าไหร่เหมือนเดิมนะครับเวลาเลี้ยวเนี่ยก็จะทำให้เลี้ยวได้ลำบากขึ้นนะครับถึงแม้รถเนี่ยจะเกาะถนนดีขึ้นนะครับผมต้องบอกว่าข้อดีข้อเสียเนี่ยผมจะอธิบายให้ฟังเป็นรายละเอียด ย่อยๆนะครับอย่างผมพูดถึงข้อเสียก็แล้วกันข้อเสียเนี่ย ก็จะทำให้ช่วงล่างเนี่ยแข็งขึ้นช่วงล่างแข็งขึ้นเนี่ยหมายความว่าไง ช่วงล่างแข็งขึ้นก็คือเกิดอาการกระด้างนะครับที่หลายๆคนเนี่ย เคย ประสบเคยสัมผัสนะฮะอย่างเปลี่ยน ล้อให้ ใหญ่ขึ้นหน้ายางเนี่ยแคบลงนะครับที่จะมีสี่ห้า สี่สิบ อ่าสี่สิบ สี่ห้า ห้าห้า ห้าสิบ หกสิบ ยิ่งหน้ายางแคบเท่าไหร่เนี่ย สี่ห้าอย่างเงี้ยครับก็ยิ่งกระด้างมากขึ้นนะครับสี่ห้าลงมาสี่สิบเนี่ยบางบางบางคนเนี่ยสี่สิบเลยสี่สิบยิ่งกระด้างค่อยใหญ่นะครับก็คือมันจะออกแข็งๆหน่อยนะครับอันพวกนี้รายละเอียดเนี่ยก็ไปหาศึกษาเอาได้นะครับตามในโลกอินเทอร์เน็ตนะครับส่วนที่สองก็คือออกตัวอืดและอัตราเร่ง อัตราเร่งเนี่ยจะเริ่มแปลกๆไปนะครับออกตัวอืดในที่นี้ก็คือเราเปลี่ยนขนาดยางที่มีกว้างขึ้นนะครับสมมติว่าล้อมันเป็นสิบห้าเราไปเปลี่ยนขนาดยางขนาดแม็กเนี่ยที่มีไปสิบเจ็ดอย่างเงี้ย การออกตัวการทดเนี่ยก็จะเริ่ม อืดนะครับอาการอืดเนี่ยมาได้เห็นเลย แต่เวลาขับไปสักประมาณแปดสิบเหนือหนึ่งร้อยก็จะขับได้ปกตินะครับแต่ถามว่า มันจะทำให้เกิดผลเสียไงคืออาการอืดเท่ากับว่ารถเนี่ยต้องใช้กำลังในการส่ง มาที่ล้อเนี่ยค่อนข้างเยอะคราวนี้ทำให้เกิดอัตราการกินน้ำมันเยอะขึ้นครับอ่ามาถึงข้อต่อไปก็คือการกินน้ำมันมากขึ้นที่ผมได้อธิบายมาเมื่อกี้ก็คือการกินน้ำมันน่ะมีอยู่แล้วเพราะล้อใหญ่ยังไงต้องใช้กำลังในการส่งกำลังได้มากกว่ากินน้ำมันแน่นอนครับ และส่วนข้อต่อไปก็คือไมล์ความเร็ว จะอ่านค่าผิดเพี้ยนไปนะครับ เพราะว่าทางโรงงานเนี่ยของรถแต่ละรุ่นเนี่ยจะออกแบบมาเพื่อให้ไมล์เนี่ยสามารถทดที่มีเรื่องของไมล์แข็งนะครับ ก็จะมีไมล์แข็งไมล์อ่อนอ่อนมากอะไรเงี้ย เพราะว่าเราใส่ไม่ได้ตามมาตรฐานของรถนั้นๆครับ บางทีเนี่ยรถปกติที่ออกมาล้อ สิบห้า อาจจะวิ่งอยู่ หนึ่งร้อย แต่พอเราใส่ สิบเจ็ด ไปหรือ สิบแปด ไป มันอาจจะไม่ได้วิ่ง หนึ่งร้อย ในขณะที่คันอื่นเพื่อนเราเนี่ยใส่ล้อมาตรฐานล้อที่มาจากโรงงาน เขาวิ่งได้ หนึ่งร้อย เราอาจจะวิ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยห้า อย่างเงี้ยครับ ก็คือค่ามันจะผิดเพี้ยนไปนะครับ และส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือค่าบำรุงรักษาจะค่อนข้างแพงแน่นอนครับ เพราะว่า หนึ่ง ความสึกหรอนั้นมีสูงค่อนข้างสูงนะครับ ช่วงล่างนะครับ ต้องรับภาระจากที่เราเนี่ยได้เปลี่ยนยางนะฮะเปลี่ยนยางที่ใหญ่ขึ้นนะฮะกำลังที่ส่งน้ำมันเครื่องทุกอย่างจะสึกหรอหมดนะครับ จะค่อนข้าง ต้องดูแลเป็นพิเศษสำหรับคนที่ เปลี่ยนยางนะครับ ในขนาดยางที่ไม่ได้มาตรฐานตามเดิมนะ แต่ข้อดีของเขาก็มีก็คือการยึดเกาะถนนดีขึ้นนะครับ ข้อดีเอารวมๆผมเป็นยกเป็นข้อๆก็น่าจะมีประมาณ สองสาม ข้อนะ ไม่ได้ไม่ได้ถึงขนาดขนาดว่าเยอะมากนะครับ ข้อดีของเขาก็คือเพิ่มความสวยงามนะครับ ในขณะที่เรายังขับล้อเดิมนะครับ ก็ต้องมีบางคนที่ยังขับเป็นล้อแต่งนะฮะอ่ะออฟยื่นออฟเลิกอ่ะออกมานอกซุ้มก็โดนตำรวจจับกันไป อันนั้นก็แล้วแต่ใครความสบายใจของใครนะครับ แต่ถามว่าสวยงามไหมสวยงามครับใช่เลย แก้มเตี้ยสวยงามครับใช่เลยนะฮะอันนี้คือข้อดีของเขา ข้อที่สองครับเพิ่มความเอ่อเขาเรียกว่าการเกาะถนนได้ดีขึ้นนะครับ ยิ่งยาง เอ่อหน้ากว้างเท่าไหร่ครับการเกาะถนนก็ได้ดีขึ้นนะแน่นอนครับผมฟันธงแน่นอน และส่วนที่สามก็คือเรื่องของการเบรกอัตราการเบรกก็จะได้เบรกได้ดีขึ้นนะครับ ระยะ ระยะเบรกก็จะได้มากขึ้นนะครับทำให้เกิดความปลอดภัย ในทางตรงนะครับได้เหมือนกันนะในในทางกลับกันเออ เวลาเลี้ยวถ้าแก้มเตี้ยเนี่ยก็สามารถเอ่อเข้าโค้งได้ดีนะครับ แต่ถ้าถามว่าเวลาเราหักพวงมาลัยเลี้ยวเยอะๆเราจะกลับรถอะไรอย่างเงี้ย แน่นอนครับเลี้ยวลำบากแน่นอนครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ ทริคดีๆนะครับ ถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe ให้ผมหน่อยนะครับ แล้วก็ผมจะเอาทริคดีๆนะครับ มานำเสนอให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับได้เรียนรู้นะครับ ก็จะมีทั้งรถทั้งทริคทุกอย่างครับ ผมจะเอามานำเสนอให้เพื่อนๆนะครับ ต้องขอตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับ